สวัสดีครับ FC ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ เป็นสูตรนะครับ อีกหนึ่งสูตรที่แอดภูมิใจนำเสนอนะครับ เข้าดีต่อเนื่องเลยครับสูตรนี้ นะครับ แอดทำให้นี่ รู้สึกว่าเน้นๆให้ FC เลยแหละนะครับ เพราะว่า สูตรที่ แอดเสนอจะนำเสนอสูตรนี้ให้ FC ได้ดูกันนะครับ เป็นสูตรบนล่างนะครับ บนล่าง มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ใช้แค่สาม ทำได้ออกมาแล้วมีแค่3ตัวนะครับ แต่ก็เข้าดีนะครับ เข้าทั้งบนและล่าง นะครับ ทำออกมาแล้วได้แค่3ตัว ดังนั้น เป็นอีกหนึ่งสูตรที่อยากให้ FC ได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ เอามาฝาก FC งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ FC นะครับ ซึ่ง เป็นสูตรที่แอดได้ทยอยลงไปให้ FC ได้ชมกัน นะครับ งวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็เลยมาให้ FC ได้ชมกัน นะครับ วันอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ FC นี่ครับ ตามเดิมนะครับ ก่อนจะทำคลิป ก็คำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนครับ จากแอดงุนนะครับ แอดงุนเซียนมะขามพาโชค ก็ตามนี้นะ FC นะครับ เรียบร้อย เราก็มาชมกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา แอดขยายนิดหนึ่ง จะได้เห็นชัดๆ เป็นสูตร3ตัว FC เห็นไหม โอ้ เปิดไฟแล้วชัดกว่าเยอะเลย ลุงนี่เปิดไฟตั้งนานละ นะ <laughs> FC นะ ชัดนะครับ เปิดไฟ แอดลืมเปิดไฟ ขอโทษที ขออภัยครับ เริ่มนะครับ FC สูตรบนล่างนะครับ3ตัวนะครับ มา1ถึง2ตัว นะครับ ก็สูตรนะครับ นี่ครับใช้30 ธันวาคม 66 นะครับ มาตั้ง ก็แค่นี้เลยครับ รางวัลที่1นะครับ 625 544 แล้วก็เลขท้าย2ตัว 89 สูตรก็เท่าที่เห็นเลยครับนี่เอาชัดๆเลย หลักแสนนะครับ รางวัลที่1บวกหลักหมื่นรางวัลที่1บวกหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักสิบรางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1บวก หลัก10เลขท้าย2ตัว บวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนะครับ ยกเว้นตัวเดียวที่ไม่เอามานี่คือหลักพัน ดังนั้นเอามาบวกรวมกันหมดเลยนะครับ นี่ครับจะบวก FC ดูนะครับ6บวก2นะครับได้8 8บวก5ได้13 13บวก4 17 17บวก4 21 21บวก4นะครับ29 29บวก9 38นี่ครับ ได้8นะครับลงท้ายได้8ลบ1เหลือ7นะครับ เหลือ7บวก2ได้9นะครับแค่นี้เลย FC ลบด้วย1บวกด้วย2ก็ได้8 7 9ออกนะครับ9 7 9 6 1วันนี้เข้าบนนะครับ7 9 3ตัวเข้า2ตัว FC น่าสนไหมล่ะ นะ FC ใหม่ FC เก่าลองชมลองมาชมตามแอด นะครับแอดอธิบายให้คร่าวๆละเอียด เร็วๆเอาตามนั่นเลยนะครับ ทั้งคราวทั้งละเอียดทั้งเร็ว นะครับเอาเริ่มนะครับ17 มกราคม 67ต่อนะครับ นี่ครับแสนบวกหมื่นบวกร้อยบวก10บวกหน่วย แล้วก็บวก10บวกหน่วย2ตัว ล่างเลขท้าย2ตัวนะครับ นี่ครับ1บวก0เท่ากับ0บวก9เท่ากับ0นะครับ บวก7ก็เท่า17นะครับ7บวก9 26นะครับ6บวก6เป็น12 2บวก1 3นะครับ ลบ1เหลือ2บวก2ได้4 3 2 4ออก0 6 3นะครับ ก็มาเข้าที่3นะครับ3ตัวเข้า1ตัว เข้าที่บนอีกแล้วนะครับ เข้าบน นี่ครับบนและล่างเข้าบน2งวดติดนะครับต่อไปครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้เลย ทำลูกศรชี้ไว้หมดแล้วนะครับ สรุปมาก็คือ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ4นะครับ ลบ1และ3บวก2ได้5 4 3 5นะครับ วันนี้เข้าหมด3ตัวเลย FC เข้า5ที่หลักหน่วยบน เข้า4 3เต็มชุดล่างนะครับ3ตัวเข้าหมดเลย FC นะ เดินดีอยู่นะ FC เดินดีอยู่มีแค่3ตัวบนล่าง ต่อไป FC ต่อไป เข้าเต็มชุดแล้วก็มาดูเนี่ยงวดกุมภาเนี่ย นี่ครับบวกลบคูณหารออกมาแล้วนี่ครับได้7นะครับ FC 7ลบ1แล้ว6บวก2ได้8 7 6 8เข้า อันนี้เข้าหลักร้อยนะครับเข้าหลักร้อย6เข้าหลักร้อย7เข้าล่างนะครับ หลัก10เข้า6กับ7นะครับ ตามนี้ใน FC เนี่ย ไม่เสียหลายนะ FC 3 ตัวเองนะครับ บนล่าง เขาดีอยู่นะ FC ต่อไปครับเนี่ย บวกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงตัวที่2นะครับ ลบ1เหลือ1บวก2ได้3 2 1 3ออก2 6ราคาที่2บนนะครับ รู้สึกเขาจะมาบนมากกว่ามาล่างนะ FC นะ ต่อไปครับนี่ ครับตามนี้เลยนะครับ บวกลบคูณหารออกมาได้7นะครับ ลบ1เหลือ6บวก2ได้8 7 6 8ออก4 8 1นะครับ ก็เข้าที่8นะครับ ต่อไปครับ ก็เนี่ยบวกลบคูณหารออกมาได้0นี่ครับ091นะครับออก5 9 8 7 9นะครับเข้า9บน9ล่าง ต่อไปครับ บวกลบคูณหารออกมาได้1นะครับ102ออก116 17นะครับก็เข้า1ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ้าวทาย FC แอดเพลินเลย เดี๋ยวก็ FC ก็ไม่เห็น นี่ครับต่อไปนะครับต่อไป116ก็มาเข้า วันนี้เอาต่อนะครับวันแรงงานนี่ ที่2ผลลัพธ์ได้324นะครับออก690อันนี้ผิดเลย นะครับ เดินดีต่อเนื่องมาผิด1งวดนะครับ ผิดไม่เป็นไรเดินมาต่อนะครับ วันนี้นะครับได้324นะครับออก42มาเต็มชุดนะครับหลังจากเขาผิดนะครับ อันนี้มาเต็มชุดเลย42แล้วก็มาเข้า3ที่บนครับ เหมือนงวดที่ออก นี่เหมือนงวดนี้นะครับ มาเต็มชุดเลยนี่ครับ43หลัง ก็5หลักหน่วยบน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ42ล่าง นะครับ3หลักหน่วยบนใช่กันเข้าหลักหน่วย ต่อไปครับ วันนี้ได้ผลเล่ามัน102นะครับออก04เข้า0บนเข้า31ล่างเข้า1ล่างนะครับ3ตัวแต่เข้าดีนะครับต่อไปครับ ผลลัพธ์ได้980นะครับก็เข้า เอาเต็มชุดอีกแล้ว FC เขาเต็มชุดบ่อยนะ FC เนี่ย89เข้าล่างเต็มๆนะครับ0มาเข้าหลัก10บน เนี่ยเต็มชุดแล้วเข้า3ตัวเต็มชุดแล้ว ต่อไปครับ ต่อไปนี่ครับ ออกมาละผลลัพธ์213ครับ เต็มชุดอีกแล้ว FC เต็มชุดอีกแล้ว นี่ครับ ล่าง21นะครับบน3หลัก10นี่ครับ เต็มชุดติดต่อกันเลยนะครับ1เว้น1แล้วก็1 2เต็มชุด3ตัวเดินดีครับ FC ต่อไปอีกหน้านึงนะครับ นี่ครับงวดที่ออกมาแมบๆนี่เลยนะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ435นะครับ แล้วก็เขาก็ออก04146นะครับ แล้วข้อที่4มา4ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดินดีต่อเนื่องนะครับ งวดใหม่มาแล้วนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยบวกลบคูณหารออกมานี่ครับ ก็ได้9ได้8ได้0งวดที่จะออกวันที่16สิงหา นะครับ16สิงหา โอ้ขออภัย FC โอ้ยุงชุมเลย นะครับ แป๊บหนึ่ง FC วันที่16เขียนตัวเล็กแล้วกันเนาะ16นะครับ เดือน8นะครับ67ประมาณนี้ เขียนตัวใหญ่เดี๋ยวจะไปบังนะครับเดี๋ยวจะไปบังเลข เขียนตัวใหญ่บนตัวเดียวพออันนี้16สิงหานะครับเดือน8 980นะครับบนล่างนะครับ FC นะครับ มาให้เห็นแน่นอนแหละ1ตัวนะครับ หรือ2ตัว นะครับ09 08ก็เป็นไปได้นะ FC นะ นะครับ09 08แอดชอบ0อยู่แล้วไงนะครับ แล้ว0นี่แอดวางไว้ที่ล่างนะ FC วางไว้ที่ล่างนะครับ08หรือ09ก็ประมาณนี้นะ FC นะครับ ก็เรียบร้อยไป เพราะว่าเขาเข้าดีมันดูด้านหน้าเนี่ยเขาเข้าดีนะครับ เดินดีต่อเนื่องเลยแหละเนี่ยนะครับ 9 1 2 3 4 5 6 7 8ผิดงวดที่9งวดเดียวเนี่ยแล้วก็มาเข้าเนี่ยเต็มชุดเลยเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเข้าเต็มชุดแล้วก็มาหน้านี้ ก็งวดที่ผ่านมาก็ยังเข้าอีกนะครับ แล้วงวดเนี้ยมา1ตัวแน่นอนละ FC นะครับ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปแต่แอดชอบ แอดงุนนะครับชอบ0ชอบ0เป็นพิเศษ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็0ชอบที่ล่างด้วย นะ FC นะ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับจบ สิ้นกระบวนความในการรีวิวนะครับ อันนี้เน้นเป็นบนล่างนะครับ FC เน้นเป็นบนล่าง FC ชอบล่างก็ซื้อล่างชอบบนซื้อบน นะครับ อันนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับให้ FC ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ฝากนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ FC ให้แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคด้วยนะครับ FC นะครับสุดท้ายขอให้ FC ที่เข้ามาชมนะครับ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำกิจการใดๆค้าขาย ก็ขอให้กำไร มีเงินมีทองร่ำรวยนะครับ แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทุกท่านทุกคนนะครับ ขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับมาทำงาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคน ที่เข้ามาดูแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็จงโชคดีมีเงินใช้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม